ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มอบชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย 87 ชุด ให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านกรูด อำเภอบางสะพาน นายเสถียรเจริญเหรียญ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดพิธีมอบชุดธารน้ำใจสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านกรูดที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักน้ำท่วมขัง โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอบางสะพาน ผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านกรูด หัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกันมอบชุดธารน้ำใจจำนวน 87 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต ให้แก่ประชาชน ที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบ้านกรูด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยกรมชลประทานค่ะได้ดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการก่อสร้างคลองผันน้ำคลองบางสะพานทำให้มวลน้ำไม่ไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอบางสะพาน แต่ส่งผลกระทบต่อประชาชนบางส่วน ซึ่งขณะนี้ได้รับรายงานว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบ 30 หมู่บ้านใน 7 ตำบล สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย 75 แห่ง เบื้องต้นทางอำเภอได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจความเสียหาย และดำเนินการช่วยเหลือตามความเหมาะสม สำหรับในเขตเทศบาลตำบลบ้านกรูดค่ะ มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 11 ชุมชน 115 ครัวเรือน 460 คน พืชผลทางการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ได้รับความเสียหายบางส่วน โดยเทศบาลตำบลบ้านกรูดได้ให้ความช่วยเหลือแล้วในเบื้องต้น และกำลังเร่งสำรวจข้อมูลความเสียหายในพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่อไปโดยเร็วค่ะ